أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين ولا عدوان إلا على الظالمين ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم اللهم لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له إله الأولين والآخرين وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله أرسله الله رحمة للعالمين وقد أدى الأمانة وبلغ الرسالة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده فجزاه الله عنا وعن أمته خير ما جزاه نبيا عن أمته أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ครับพี่น้องที่รักยิ่งครับในส่วนของฟิกมุกอรอนฟิกเปรียบเทียบวันนี้นะครับเราจะมาพูดคุยกันในประเด็นสำคัญสำหรับพวกเราทุกคนที่อยากจะมาขอย้ำความเข้าใจของเราให้ไปในทิศทางเดียวกัน ไปในทิศทางที่ถูกต้องนะครับผม วันนี้เราจะมาคุยกันในเรื่องประเด็นของการละหมาดสำหรับผู้ป่วย ละหมาดสำหรับผู้ป่วยครับผมซึ่งก็ยังคงใช้ตามหลักสูตรของอิบนุรุชรอฮิมุลลอฮ์นะครับวันนี้อาจจะไม่ได้คุยเรื่องตัวบทอะไรมากมายนะครับผมเพราะว่ามันก็ เป็นประเด็นที่มีการพูดคุยมาแล้วบ้างส่วนหนึ่งนะครับผมแล้วก็ ประเด็นปลีกย่อยเนี่ยที่จะมาคุยกันที่มีคีลาฟเนี่ยเป็นคีลาฟที่ไม่มีตัวบทอ้างอิงเพราะฉะนั้นก็จะคุยกันแบบคร่าวๆแต่ให้เห็นภาพนะครับผมเราดูหนังสืออิบนุรุชเลยนะครับผมอัลบาบอัสซาดิสมินอัลจุมละอัสซาดิซะฟีศอลาติลมะรีดมาดูครับใน บาบที่6นะครับผมจาก แผนกจากกลุ่มหมวดที่3ในเรื่องของการละหมาดผู้ป่วยที่จะคุยกันอัชมัลอุลามะอูอะลาอันนัลมารีฎะมุคอตะบุนบิอาดาอิสศอลาห์ ประการแรกนะครับที่เราต้องทำความเข้าใจที่บอกว่าจะให้เป็นในทิศทางเดียวกันเนี่ยนะครับผมก็คือปราชญ์ได้เห็นพ้องต้องกันใช้คำว่าอิชมาอิชมาก็คือว่าไม่มีใคร ที่เสียงแตกออกไปเลยทุกคนเนี่ยเห็นพ้องต้องกันหมดทุกคนที่ได้ชื่อว่าเป็นปราชญ์ ที่เป็นซะลัฟอัสซอและห์นะครับผมซึ่งถามว่าอิชมาในปัจจุบันเกิดขึ้นได้อีกไหมแทบจะเป็นไปไม่ได้หรือว่าไม่เคยเกิดขึ้นมานานแล้วนะครับผมอิชมาเนี่ยหลักๆจะอยู่ในยุคซอฮาบะห์ ถามว่าทำไมอิชมาหลักๆอยู่ในยุคซอฮาบะห์ครับเพราะว่า ยุคนั้นน่ะการที่จะรวบรวมทัศนะของปราชญ์ทุกคนมันยังเป็นไปได้อยู่ไปไล่ถามแต่ละคนเรื่องนี้เห็นว่ายังไงเรื่องนี้เห็นว่าไงเขาเคยบอกเรื่องนี้ว่ายังไงเขาเคยพูดว่าไงเขาเขียนว่ายังไงมันเป็นไปได้อยู่แต่ยุคปัจจุบันนะครับอย่างที่เราทราบก็คือเรามีปราชญ์อิสลามอยู่แทบ ทุกที่ทั่วโลกใช่ไหมครับการที่จะไปรวบรวมทัศนะของพวกท่านทั้งหมดเหล่านั้นเนี่ย ณปัจจุบันต้องมองว่าเป็นเรื่องที่ เป็นไปไม่ได้ คงต้องใช้คำว่าณปัจจุบันนะครับเป็นเรื่องที่เป็นไปไม่ได้นะครับผมซึ่งถึงเวลาจะเป็นไปได้ไม่ว่ารออาลัมถ้าเกิดช่วงใกล้วันสิ้นโลกน่าจะเป็นไปได้ช่วงที่คนมาน้อยลงนะครับผมแต่ก็ขอให้รู้ว่าอิชมะเนี่ยแทบไม่เคยมีการเกิดขึ้นอีกเลยหลังจากยุคซอฮาบะห์ยุคตาบีอีเนี่ยอาจจะมีบ้างนะครับแต่ว่า หลักๆอิชมะจะเกิดขึ้นในยุคซอฮาบะห์ ทีนี้ครับ อิบนุรุชดรอฮิมะฮุลลอฮ์ครับในยุคของท่านท่านก็บอกเลยนะครับว่าปราชญ์ทุกคนเห็นพ้องต้องกันแปลว่าการจะเห็นพ้องจะเกิดขึ้นได้ต้องมีตัวบทรองรับอันนี้ผมอธิบายก่อนเผื่อบางท่านจะบอกอะไรเนี่ยความคิดของมนุษย์มาใช้ตัดสินตัวบทได้เหรอไม่ใช่ครับอิจมะเนี่ยไม่ใช่หมายความว่าอิจมะด้วยตัวของมันเองเนี่ยมันเป็นตัวบทที่ชัดเจนไม่ใช่ แต่เนื่องจากว่าไม่มีแม้แต่อิจมะเดียวจะเกิดขึ้นนอกจากต้องมีตัวบทรับรอง แปลว่าอิจมะเนี่ยเป็นตัวที่มาขยายความเข้าใจของตัวบท ในเรื่องหนึ่งเรื่องใดให้เข้าใจอย่างถูกต้อง อันนี้เรียกว่าอิจมะเพราะฉะนั้นอิจมะจึงถือเป็นหนึ่งในแหล่งที่มาของ คำสอนอิสลาม พอมีคำว่าอิจมะปุ๊บโอเคประเด็นนั้นชัดเจนละอิจมะจะไม่ถูกยกเลิกเด็ดขาดเมื่อเกิดอิจมะปุ๊บจะไม่มีอิจมะใหม่มายกเลิกอิจมะเก่า จะไม่มีนะครับผม อันนี้ก็เป็นประเด็นปลีกย่อยที่คงจะต้องรอไปคุยกันตอนที่เราคุยกันในเรื่องหนังสือเราตุนนาซิรของ อิบนุกุดามะเราะฮิมะฮุลลอฮ์อีกทีหนึ่งนะครับผมแต่ประเด็นก็คือว่านี่แหละนักปราชญ์ทุกคนเห็นพ้องต้องกันว่าคนป่วยเนี่ยก็ถือว่า จำเป็นต้องละหมาดนะอันนี้คือแปลเข้าใจง่ายมุคอตับก็คือถูกสื่อสารเป็นผู้ที่ได้รับการสนทนาในเรื่องคำสั่งของการละหมาดด้วยก็แปลว่าผู้ป่วยเนี่ยยังไงก็ยังต้องละหมาดอยู่มีใครบ้างครับที่ไม่ต้องละหมาดครับ แน่นอนคนที่ยังไม่อาเกนบาเล็กไม่ใช่วาญิบสำหรับเขาหรือว่าคนที่เป็นคนบ้าก็ไม่ใช่วาญิบสำหรับเขาหรือว่าคนที่สลบไปช่วงที่สลบน่ะไม่ใช่วาญิบช่วงที่บ้าไปก็ไม่ใช่วาญิบอันนี้แค่นั้นนะครับที่ว่าไม่ต้องละหมาดแต่ที่เหลือต้องละหมาดนะครับยกเว้นว่าคุณจะเป็นผู้หญิงที่มีรอบเดือน หรือ ผู้ชายที่มีจุนุบอันนี้ก็ละหมาดตอนนั้นไม่ได้ก็ต้องรีบอาบน้ำเพื่อที่จะละหมาดนะครับถ้าเกิดว่าปล่อยให้มีจุนุบทิ้งไว้จนเลยเวลาละหมาดเนี่ยอันนี้ถือว่าผิดนะครับผม ส่วนเรื่องของรอบเดือนไม่เกี่ยวนะครับเพราะรอบเดือนก็หมดเมื่อไหร่ก็ตอนนั้นแหละถึงจะเริ่มนับในเรื่องของเวลาละหมาด งั้นสรุปก็คือคนป่วย ก็จำเป็นต้องละหมาด บางคนก็อาจจะบอกนะครับโอ้โหป่วยแล้วยังต้องมาละหมาดอีกเหรอ ก็อย่างที่บอกครับอันนี้แปลว่าความเข้าใจยังไม่ตรง ยังไม่ไปในทิศที่ถูกต้องเพราะอะไรครับเพราะการละหมาดคือสุดยอดการขอดุอา เราต้องการขอดุอามากที่สุดตอนที่เราเดือดร้อนถูกไหมครับยิ่งเดือดร้อนยิ่งจำเป็นต้องขอดุอาเพราะฉะนั้นเวลาป่วยเวลาท่านนบีมุสลิมพบซอฮาบะห์เจ็บท้องปวดท้องไม่สบายหนักๆท่านนบีก็บอกไงครับลุกมาละหมาด ลุกมาละหมาดสิ ซึ่งซอฮาบะห์เชื่อฟังท่านนบีพอละหมาดปุ๊บพวกอัลลอฮ์ก็ให้หายด้วยกับความเมตตาของพวกอัลลอฮ์เพราะฉะนั้นพี่น้องอย่ามองว่าฉันป่วยอยู่ฉันละหมาดไม่ได้ แต่เราต้องคิดเราต้องมองเราต้องย้ำเราต้องปลูกฝังกับลูกหลานว่าเพราะไม่สบายนี่แหละเลยจำเป็นจะต้องละหมาดเพราะเราอยากหายไข้เพราะเราอยากหายไม่สบายเพราะเราอยากให้พวกอัลลอฮ์ เยียวยาเราถูกไหมครับเพราะฉะนั้นยิ่งไม่สบายยิ่งต้องละหมาดอันนี้คือสิ่งที่อยากจะให้พวกเราทุกคนตัวผมพี่น้องที่รัก มองให้ตรงกันตามนี้ มองให้ตรงกันตามนี้ว่ายิ่งเราเดือดร้อนยิ่งเราต้องละหมาดเหมือนกับก่อนหน้านี้เราก็คุยกันถึงเรื่องละหมาดในยามศึกสงครามที่บางครั้งบางท่านก็เกิดคำถามว่าทำสงครามแล้วยังจะมาละหมาดอีกเหรอ แน่นอน สำคัญเลยจำเป็นมากๆเลยคือถ้ามีโอกาสละหมาดได้ไม่เป็นอันตรายเนี่ยจำเป็นต้องละหมาดเลยเพราะเราเดือดร้อนไงเพราะเราเดือดร้อน โอเคงั้นประเด็นนี้จบแล้วก็ไม่จำเป็นต้องยกตัวบทอะไรถ้าบอกว่ามีอิจมาปุ๊บแปลว่ามีตัวบทอยู่แล้ว เราอยากจะลงลึกเราลงลึกได้เพียงแต่ว่าในที่เนี่ย ในเบื้องต้นสำหรับพวกเราทุกคนเพียงพอแล้วกับคำว่าอิจมาเกิดขึ้นแล้วก็ผู้ที่อ้างอิจมาเนี่ยเป็นผู้ที่ เชื่อถือได้มีการตรวจสอบมายาวนานก็คืออิบนุรุชดเราะฮิมะฮุลลอฮ์ก็เป็นผู้ที่เชื่อถือได้ในเรื่องนี้ วะอันนะฮู ยัสกุตอันฮูฟัรดุลกิยามอิดาลัมยัสตะ ซึ่งผู้ป่วยเนี่ย หากว่าเขาไม่สามารถจะยืนได้เนี่ย การยืนก็ไม่ใช่วาญิบสำหรับเขาก็ไม่จำเป็นต้องยืน อย่างที่เราทราบในเรื่องของการละหมาดรุกลของการละหมาดองค์ประกอบหลักของการละหมาดก็คือ พฤติกรรมภายนอกที่ชัดเจนทั้งหลายในเรื่องของการยืนการรุกัวการกลับมายืนการสุญูดอันนี้คือเป็นรุกลเสาหลักคือถ้าเกิดหายไปปุ๊บใครตั้งใจทิ้งปุ๊บละหมาดใช้ไม่ได้ทันทีนี่คือเสาหลัก แต่ในกรณีของผู้ป่วยครับอันนี้ก็มีอิจมาว่าถ้าเกิดว่าคุณยืนไม่ได้คุณก็ไม่ต้องยืนการยืนก็ไม่ใช่วาญิบก็ให้นั่งละหมาด เช่นเดียวกันครับ ไม่จำเป็นต้องรุกัวไม่จำเป็นต้องสุญูดถ้าทำไม่ได้เช่นเดียวกันคืออิริยาบถใดก็ตามที่ทำไม่ได้ตอนที่เราไม่สบายเนี่ยเราอาจจะ กระดูกร้าวกระดูกหักหรือว่าต้องนอนโรงพยาบาลบางครั้งมันทำอิริยาบถหนึ่งได้แต่ทำอีกอิริยาบถหนึ่งไม่ได้บางคนยืนได้แต่รุกัวไม่ได้ บางคนยืนได้รุกัวได้สุญูดไม่ได้ถามว่ามีไหมมีพี่น้อง อาการมันมีอาการหลากหลายไง บางคนก็คือไม่ได้เลยยืนก็ไม่ได้รุกัวก็ไม่ได้อะไรก็ไม่ได้นักวิชาการก็เห็นพ้องต้องกันว่าอันไหนที่ไม่ได้ก็ไม่ต้องทำไม่ได้จริงๆอะนะต้องไม่ได้จริงๆอะนะครับผมวักตะลาฟู ฟีมันละฮูยุซอลีจาลิซันวะฟีไฮติลจุลุสวะฟีไฮติลลซีลายักดิรอะลัลจุลุส วะลาอะลัลกิยาม ส่วนประเด็นที่มีคีลาฟเนี่ยที่เราจะมาคุยกันในวันนี้ครับที่อิบนุรุชด์ท่านจะสรุปให้เราฟังคร่าวๆนะครับมี3ประเด็นว่าด้วยเรื่องของการละหมาดสำหรับผู้ป่วยคืออิจมาไปละผู้ป่วยจำเป็นต้องละหมาดแล้วก็ละหมาดในอิริยาบถที่เขาทำได้ ทีนี้ก็จะมีคีลาฟว่า ใครล่ะที่มีข้ออ้างพอที่จะให้นั่งละหมาด คือบางคนบางทีอาจจะแบบว่าเจ็บเล็บขบอย่างเงี้ย ว่าฉันเจ็บเล็บขบฉันยืนละหมาดไม่ได้ฉันต้องนั่ง มันเจ็บถึงขั้นที่จะ ยืนไม่ได้เลยหรือเปล่า หรือบางคนบอกฉันยืนไม่ได้เนี่ยฉันไม่นั่งด้วยได้ไหมฉันนอนละหมาดเลยได้ไหมอันนี้ก็เกินไปใช่ไหมครับผมเพราะนั้นอิบนุซัยมุลลอฮ์ก็บอกว่าตอนเนี้ยที่มีคีลาฟก็คือ ใครที่อนุโลมให้เขานั่งละหมาดได้อันนี้หนึ่งนะที่จะคุยใครที่อนุโลมให้นั่งละหมาดสองถ้านั่งเนี่ยนั่งท่าไหน ถ้าจะนั่งไหนให้นั่งท่าไหนแล้วก็สามครับผมถ้านั่งก็ไม่ได้ยืนก็ไม่ได้เนี่ยจะให้อยู่ท่าไหนต่อก็คือมี3ประเด็นนะครับที่มีความเห็นต่างที่อิบนุรุชท่านจะยกมาแบบคร่าวๆเพราะอย่างที่บอกอิบนุรุชบอกย้ำไว้นะครับว่าถ้าไม่มีตัวบทระบุมาท่านก็จะไม่ลงลึกกันนะครับผมเพราะฉะนั้นตอนเนี้ย ที่มันมีประเด็นก็คือว่าตกลงเนี่ยจำเป็นแค่ไหนที่จะนั่งได้ อันนี้หนึ่งแล้วก็สองท่านั่งเนี่ยนั่งยังไงแล้วก็สามท่านั่งก็ไม่ได้ด้วยเนี่ยจะยังไงต่อ ทีนี้นะครับฟะอัมมามันละฮูอายุซัลลิยะจาลิซันส่วนคนที่ให้เขานั่งละหมาดได้เนี่ย มีทัศนะอยู่สองทัศนะแรกครับมีอยู่สองทัศนะ นักวิชาการเสียงแตกเป็นสองทัศนะ คนที่อนุโลมให้นั่งได้นะทัศนะแรกบอกว่าไงครับ อัลลซีลายัสตะละกิยามอัสลันคือคนที่ยืนไม่ได้เลย คนที่ไม่สามารถยืนได้อาจจะพิกลพิการหรืออะไรก็ตามแต่เราทดสอบอะไรคือยืนยังไงก็ยืนไม่ได้เนี่ย ต้องเป็นคนกลุ่มนี้เท่านั้นคือถ้าเกิดคุณพอจะยืนได้คุณอาจจะเจ็บหลังเจ็บขาเจ็บนิดเจ็บหน่อยเนี่ย นักวิชาการกลุ่มแรกเนี่ยมองว่าไม่ได้นะ มองว่าไม่ได้ครับผมซึ่งอิหม่ามนาววีครับอ้างว่าก็มาจาก อิหม่ามุลฮารอมีนะครับจากมัซฮับชาฟีก็อิหม่ามนาววีอ้างว่าบางส่วนของมัซฮับชาฟีอีเนี่ยมองว่าคุณจะนั่งละหมาดได้ก็ต่อเมื่อคุณยืนไม่ได้จริงๆเลย คือให้ยืนยังไงก็ยืนไม่ได้เคสนี้เท่านั้น เคสนี้เท่านั้นในขณะที่นักวิชาการอีกกลุ่มหนึ่งครับมองว่าไงครับ คือขอแค่ให้ลำบากที่จะยืนเนี่ย ก็นั่งได้เลยอันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งของมัซฮับของอิหม่ามมาลิกนะครับถ้าเกิดเรามาดูก็ไปดูหนังสือกาฟีนะครับผมซึ่งมัซฮับชาฟีก็เห็นด้วยเช่นเดียวกับมัซฮับอิหม่ามอะห์มัดมัซฮับอิหม่ามอบูฮะนีฟะห์ซึ่งก็มีที่มาที่ไปหมดเลยนะครับแปลว่าไงครับแปลว่าจุมฮูดใช่ครับว่าจุมฮูดอิหม่าม อิบนุรุชมุลลอฮ์ไม่ได้กล่าวว่าจุมฮูดในที่นี้แต่พอเราไปตรวจสอบปุ๊บมันเป็นจุมฮูดมตินักวิชาการส่วนใหญ่ครับมองว่าคนที่จะนั่งละหมาดได้เนี่ยไม่ต้องถึงขั้นว่า ยืนไม่ได้ 100% เอาแค่ว่าการยืนนั้น มันไม่ไหวจริงๆด้วยกับความป่วยไข้ด้วยกับสังขารคือถ้าจะฝืนเนี่ยมันฝืนได้แต่มันฝืนเกินไป ในเคสนี้ก็ถือว่าอนุโลมให้นั่งละหมาดได้ ทำไมถึงมีคีราฟอย่างนี้ครับเพราะว่าคีราฟเขาบอกว่าฟัรดูเนี่ยมันจะตกเนี่ยมันต้องทำไม่ได้ หรือมันลำบากที่จะทำ มันต้องทำไม่ได้เลยหรือมันลำบากที่จะทำบางส่วนก็มองว่ามันต้องทำไม่ได้เท่านั้นไม่งั้นฟัรดูไม่ตกมันเรื่องฟัรดูเลยนะคนเราคุยกันเรื่องฟัรดูแต่บางส่วนก็มองว่าอยู่ดีรุลลอบิกุมุลยุสรายวะลายุริดุบิกุมุลอุส ตัวบทถ้าเราไปดูในหลายๆเรื่องเนี่ยพวกเราไม่ใช่อนุโลมให้แค่คนที่ไม่มีปัญญาทำ 100% บางกลุ่มพอจะทำได้แต่มันหนักเกินพวกเราก็ให้ข้อผ่อนผันอย่างเช่นคนเดินทางให้มีการย่อละหมาดได้แล้วก็มีการรวมละหมาดได้ ถูกไหมครับซึ่งก็เป็นประเด็นที่เราพูดคุยกันไปแล้ว ซึ่งนั่นแหละครับทางนี้และทางนั้นก็ตรงนี้ผมก็ ขออนุญาตข้ามนะครับผมต่อไปครับ สรุปก็คือนักวิชาการส่วนมากมองว่าก็ถ้าเกิดว่ามันลำบากพี่น้องบางคนบอกว่าลำบากแค่ไหนอาจารย์ฉันไม่รู้ เรื่องของความลำบากเนี่ยแต่ละคนต้องตัดสินด้วยตัวของเขาเองย้ำนะครับคือพี่น้องจะติดต่อมาหาผมไปหาอาจารย์ท่านอื่นบอกเนี่ยอาจารย์ฉันเป็นแบบนี้ฉันนั่งละหมาดได้ไหม เรารู้ตัวเราเอง เรารู้ตัวเราเองว่าถ้ายืนเนี่ยมันไม่ไหวจริงๆมันจะมีปัญหามันจะวูบมันจะเป็นลมหมดสติมันจะอะไรก็ตามแต่คือ มันต้องดูว่าเราอยากทำจริงๆแล้วมันทำไม่ได้จริงๆอันเนี้ยโอเคชัดเจน คือมันฝืนมันไม่ไหวมันหนักอันนี้ก็ ไม่ต้องไปทำร้ายตัวเอง แต่ถ้ามันเป็นแค่ความเกียจค้านเป็นแค่ข้ออ้างอันนี้ต้องไปตอบกับพ่อล้อเองนะครับผม โอเคอันนั้นก่อนที่หนึ่งต่อไปที่สองครับวะอัมมาซิฟะตุนจุลูสฟะอินนะกอมันกาลูยะจลิสมุตะรับบิอันอานีอัลจุลูสอัลลซีฮุวะบะดัลมินัลกิยามวะกาลอิบนุลมัสอูดอัลจุลูสมุตะรับบิอันฟะมันซะฮะบะอิลาตัรบียะฟะลาฟัรกะบัยนะฮูวะบัยนะจุลูสตะชะฮุดวะมันกะละฮูฟะลิอันนะฮูไลซะมินจุลูซิสศอลาห์ ที่เนี่ยครับท่านั่งเนี่ยนั่งท่าไหน นั่งท่าไหนอย่างที่บอกก็คือตัวบทไม่มีนะครับผมเมื่อไม่มีตัวบทครับ ท่านั่งเนี่ยบางส่วนก็มองว่านั่ง ในท่าที่ว่ามันดูเป็นสี่เหลี่ยมซึ่งก็คือเหมือนกับนั่งขัดสมาธิ เอาเท้าไขว้แล้วก็นั่งละหมาดบางส่วนก็บอกว่านั่งแบบ นั่งละหมาดเลยซึ่ง ไม่มีตัวบทพูดครับไม่มีตัวบทพูด กลุ่มที่มองว่าละหมาดตอน ถ้าต้องนั่งละหมาดเนี่ยอิริยาบถการยืนให้คุณนั่งท่าอื่นที่ไม่เหมือนกับนั่งท่า ในละหมาดเนี่ยเพื่อให้มันแตกต่างให้ชัดเจนว่านี่เป็นกำลังอยู่ในช่วงอื่นที่ไม่ใช่ช่วงนั่งนะซึ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่มีตัวบทพูดถึงเลยแปลว่าไงครับ อิสลามนั้นเป็นศาสนาที่เน้นความง่ายดายแล้วท่านนบีก็บอกว่ามีหลายส่วนที่พวกอัลลอฮ์เนี่ยไม่ได้พูดไว้วะซะกะตะอันอัชยาอะเราะห์มะตันละกุมฆอยรนิสยานฟะลาตับฮะซูน ที่ท่านนบีบอกไว้ครับว่าฮาลาลชัดเจนนะฮารอมชัดเจนนะ ระหว่างนั้นเป็นสิ่งที่คลุมเครือใช่ไหมใครที่ก็เป็นสิ่งที่ดีอีกหะดีษหนึ่งท่านนบีก็บอกว่ามีหลายๆเรื่องที่พวกอัลเลาะห์เนี่ยบอกไว้อย่างชัดเจนแล้วว่าอันไหนเป็นอะไรเป็นอะไรแล้วหลายส่วนเนี่ยพวกอัลเลาะห์เลือกที่จะไม่พูดถึง พวกอัลเลาะห์ไม่ได้ลืมแต่เป็นการให้ความง่ายดายแก่เราอย่าไป ลงลึกกับบางประเด็นที่พวกอัลเลาะห์ปล่อยไว้เพราะฉะนั้นในส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าในเรื่องท่านั่งเนี่ย ท่านั่งเพราะมันเกิดความยากลำบากเพราะฉะนั้นถ้าพี่น้องจำเป็นต้องนั่งในสถานการณ์ใดนั่งท่าไหนที่พี่น้องนั่งได้พี่น้องก็นั่งไปเลย ก็ไม่ต้องซีเรียสว่าต้องนั่งบนเก้าอี้ต้องนั่งแบบเป็นท่าแบบว่าก้นอยู่บนเท้าหรือนั่งไงนั่งในท่าที่พี่น้องนั่งละหมาดได้เหมือนกับถ้าเกิดบางท่านเดินทางเนี่ยบางทีอยู่บนรถทัวร์เนี่ยแล้วรถทัวร์เดินทางเป็น10ชั่วโมงแล้วไม่ได้แวะหรือแวะแต่มันไม่ใช่เวลาละหมาดอย่างเงี้ยที่ไม่สามารถจะละหมาดได้เนี่ย ก็อยู่ในท่าที่เรานั่งแบบนั้นพี่น้องก็ละหมาดไปเลย จะนั่งวางขานั่งพาดขานั่งยังไงก็คือเราทำในสิ่งที่เราทำได้พี่น้องทำในสิ่งที่เราทำได้ ส่วน ถ้าผู้ที่แบบว่านั่งก็ไม่ได้ ยืนก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ก็มีหลายทัศนะครับบางทัศนะก็บอกว่าถ้าอย่างนั้นก็ให้นอนหงายนะบางทัศนะก็บอกให้นอนตะแคงนะก็ มีคีราฟซึ่งหลายๆท่านก็มองว่าก็อย่างน้อยก็ขอให้เท้าเนี่ยถ้าเกิดเป็นการนอนหงายหรือนอนแล้วก็ให้เท้าเนี่ยหันไปทางกิบลาแล้วกัน อย่างน้อยก็ได้หันไปทางกิบลาหรือถ้าเกิดว่าไม่มีความสามารถจริงๆฟัตตะกุลลอฮ์มัสตอตุมนะครับก็เอาอย่างนี้แล้วกันอาลากอดริต่อกอติฮีเอาเท่าที่มีความสามารถซึ่งก็เป็น ทางเลือกนะครับของนักวิชาการหลายๆท่านนะครับในหลายๆส่วนนะครับก็คือสรุปครับในเรื่องของการละหมาดสำหรับผู้เดินทางเนี่ยผู้เดินทางจำเป็นต้องละหมาดนะแล้วคุณต้องละหมาดด้วยนะต้องยิ่งจริงจังในการละหมาดแล้วก็ต้องยิ่งขอดุอาจากพวกอัลเลาะห์ซึ่ง อันไหนทำได้ทำอันไหนทำไม่ได้ก็ ไอ้ด้วยกับการเกินความสามารถนะครับก็ไม่ต้องทำพี่น้อง แค่นั้นจริงๆอิสลามง่ายได้โดนน้ำไม่ได้บางคนบอกผู้ป่วยนอนติดเตียงทำไงดี เอาดินสอพองพี่น้องดินสอพองก็หุกกลมเหมือนดินเนี่ยแหละ พี่น้องก็บดให้ถึงเวลาก็มาลูบมือให้เขาลูบหน้าให้เขาก็จบทำเตียมุมให้เขาให้เขาละหมาด พอเวลาใหม่มาก็ทำเตียมุมให้เขาไปเรื่อยๆไม่มีปัญหาถ้าโดนน้ำได้อัลฮัมดุลิลละห์ดีที่สุดแต่ มันมีหลายเคสครับอย่างบางท่านต้องดูแลผู้ป่วยติดเตียงบางท่านต้องอะไรก็อย่าลืมครับย้ำว่าต้องให้เขาได้ ละหมาดนะพี่น้องต้องให้เขาได้ละหมาดนะครับ มีพี่น้องถามมานะครับผม เวลาเดินทางเนี่ยพาหนะเราไม่สามารถหันไปทางกิบลาได้ต้องทำอย่างไรประการแรกก็คือ ต้องพยายามทำให้ดีที่สุดก่อนพยายามใช้ดีที่สุดก่อนก็คือเราอาจจะดูทิศรถอาจจะคือรถปกติมันต้องเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาถูกไหมครับผมหรือว่าเครื่องบินหรือว่ารถไฟก็ตามเนี่ยบางทีมันจะมีช่วงที่มันหันไปทางกิบลา ถ้าอย่างนั้นพี่น้องก็ละหมาดตอนนั้นถ้าเกิดเรารู้นะถ้าเรารู้ว่าจังหวะไหนจะหันไปทางกิบลาเนี่ยเราก็ เราตักบีเราะตุลอิหรอมตอนนั้น ถ้าเราตักบีเราะตุลอิหรอมตอนนั้นแล้วหลังจากนั้นมันจะหันไปทางไหนเราไม่เกี่ยวแล้วเราไม่ผิดแล้ว ถือว่าเราเริ่มต้นถูกต้องแล้วแต่ถ้าในกรณีที่หัวเด็ดตีนขาดเราหันไปทางกิบลาไม่ได้เลยคือท่านั่ง กับทิศกิบลาเนี่ยมันอยู่ในทิศทางที่แบบเราไม่มีทางหันไปได้ ก็จากอายะกุรอานครับว่าฟาลิกุลิวิชาตุนฮุวมวลลิฮาฟัสซับกุลไครอตจะทิศไหนก็ตามที่คุณหันไปก็จงเร่งรีบในการทำความดีก็แปลว่าถ้ามันจำเป็นถ้ามันจะหมดเวลาเราไม่ได้แวะแน่นอนอย่างที่บอกครับทุกสิ่งทุกอย่างจะได้รับการผ่อนปลนเท่าที่จะจำเป็น เท่าที่จะจำเป็นเพราะฉะนั้นในเรื่องของการหันไปทางกิบลาเนี่ย เงื่อนไขการละหมาดนะเสาหลักของการละหมาดส่วนหนึ่งของการละหมาดนะแต่ถ้ามันเกินความสามารถจริงๆได้รับการผ่อนปลนทุกเรื่องครับแต่เราต้องทำให้ดีที่สุดแต่เราต้องทำให้ดีที่สุดเท่าที่เราจะทำได้นะครับผมขอทักทายพี่น้องก่อนนะครับคุณนัสดาสลามาก็วะอะลัยกุมสลามวะเราะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ครับคุณรัตนชัยนะครับรับชมย้อนหลังบารักัลลอฮุฟีกุมครับผมคุณสุรณีนะครับ พบกันอีกครั้งแล้วนะครับวิชาที่2เช้าวันนี้จะซากุมุลลอฮ์คารอนครับแล้วก็ขอพระอัลลอฮ์ตอบรับดุอาที่ดีที่ขอดุอาให้ด้วยขอบคุณมากๆครับผม พี่วณีสลามาวะอะลัยกุมสลามวะเราะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์เช่นเดียวกับคุณสวัยสลามมานะครับคุณบุษบาสลามมาบางกอกนะครับวะอะลัยกุมสลามวะเราะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับคุณโก้เข่งก็สอบถามไปแล้วคุณสุไลมานนะครับลำซาบอกว่าหน้าแปลเป็นหนังสือหน้าแปลครับแต่ว่า นั่นสิแล้วใครจะแปลนะครับผม หวังครับเล่มนี้ผมหวังเหลือเกินว่าชุดนี้ก็จะได้มีการแปลนะครับผมหรือว่าอย่างน้อยก็เป็นชุดกุไวตี้ก็ยังดีนะครับผมต่อให้ไม่ใช่ชุดของสลัฟ ผมไม่แน่ใจว่ามีการเริ่มแปลหรือมีการแปลไปแล้วบ้างหรือเปล่านะครับแต่ว่าถ้ามีการแปลดีมากๆเลยครับผมสำหรับท่านที่ต้องการจะศึกษาแบบลงลึกนะครับผมถึงแม้สำนวนจะยากนิดนึงแต่ ถ้ามีท่านใดแปลน่าจะดีครับผม คุณโก้เข่งนะครับเสือน้อยบอกว่าแล้วถ้าเรารู้ว่ารถจะหยุดพักที่ผู้พักผู้โดยสารแล้วละหมาดได้แต่เรากลับละหมาดบนรถก่อนแบบนี้ละหมาดใช้ได้ไหมครับ เป็นประเด็นที่น่าสนใจนะครับผมคือเรารู้ว่าเขาจะหยุดพักแน่นอน แล้วก็หยุดในช่วงเวลาละหมาดด้วย คือมันยังไม่หมดเวลาละหมาดอย่างบางทีพี่น้องเดินทางช่วงบ่ายอย่างเงี้ย ตอนเดินทางยังไม่เข้าเวลาแล้วก็ช่วงระหว่างเดินทางมันเข้าเวลาบ่ายไปแล้วแล้วก็เรารู้ว่ามันจะไปถึงเป้าหมายช่วงประมาณอัสลี ถึงจุดพักเฉยๆนะไม่ใช่เป้าหมายถึงจุดพักตอนอัสลีเนี่ย ดีที่สุดถ้าเรารู้ว่าจะถึงเป้าหมายที่เราสามารถละหมาดอิริยาบถปกติได้ ถ้าเราสามารถละหมาดได้นะครับผมคือเขาวักพักเรามั่นใจว่ามีเวลาเพียงพอเราทำได้เราไม่ติดปะอะไรเลยเนี่ย ผมขอใช้คำว่าดีที่สุดแล้วกันผมไม่ขอใช้คำว่าถูกไม่ถูกผิดไม่ผิดแต่ใช้คำว่าดีที่สุดดีที่สุดก็คือละหมาดในรูปแบบที่สมบูรณ์ที่สุดอันนั้นคือดีงามที่สุดเพียงแต่ว่าถ้าเกิดมีการละหมาดด้วยเพราะเรามีเหตุจำเป็นแล้วละหมาดบนรถไปแล้วการละหมาดก็ถือว่าใช้ได้เพราะว่ามันก็อยู่ในขอบข่ายที่ว่า มันอยู่ในช่วงความจำเป็นอยู่ในช่วงเดินทางที่ได้รับการผ่อนผันอันนี้ก็วัลลอฮุตะอาลาอาลัมครับก็คือละหมาดบนรถก่อนแล้วเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้นะครับเพราะบางที จุดแวะระหว่างทางเนี่ยมันไม่ใช่ว่าจะละหมาดได้ทุกที่นะครับบางทีก็มีเรื่องความสะอาดมีปัญหาของอะไรหลายปัญหาที่ตามมาก็ ย้ำครับฟัตตะกุลลอฮ์มัสตาตุมจงยำเกรงต่อพระอัลลอฮ์เท่าที่มีความสามารถ วรรคนี้ไม่ใช่เป็นอายะ ไม่ใช่เป็น ประเด็นที่บอกว่าให้เราหย่อนยานนะครับแต่คือเราต้องเข้มงวดที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แต่ที่เกินความเป็นไปได้ก็ไม่ถูกบังคับนะครับผม คุณนี่ไอบังโก้คือน้องตาลสลามอะลัยกุมสลามอัลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์นะครับอาจารย์ครับบ้านที่อาศัยอยู่ประจำคือบ้านที่กรุงเทพแล้วก็มีบ้านที่ต่างจังหวัดเดินทางไปเนี่ยละหมาดย่อได้ไหม <coughs> ขอมาพีคือช่วงที่ระหว่างเดินทางเนี่ยย่อได้ไม่มีปัญหาครับผมช่วงระหว่างเดินทางถ้ามันเป็นการเดินทางได้ส่วนถ้าเกิดว่าถึงที่หมายแล้วเนี่ยอย่างที่เราคุยกันนะครับนักวิชาการบางท่านก็บอกว่าก็ ถ้ามันจะเป็นการพักที่ว่าไปอยู่กี่วันอะไรยังไงซึ่งมันก็มีคีลาฟซึ่งผมไม่ขอย้อนตรงนี้แต่สรุปก็คือว่าขอตอบเท่าที่ถามมา ช่วงระหว่างเดินทางเนี่ย ย่อรวมได้นะครับผมส่วนถ้าถึงเป้าหมายแล้วก็ต้องดูว่ามันเป็นบ้านของเราใช่ไหมเรารู้สึกมันเป็นบ้านแล้วใช่ไหมคือเราไม่รู้สึกว่าคนเป็นแปลกหน้าใช่ไหมคือรู้สึกสบายๆไม่ได้รู้สึกว่าเป็นคนที่อยู่ในช่วงเดินทางอันนี้ก็ต้องละหมาดเต็ม แต่ถ้าเกิดเราเดินทางไปต่อให้มันเป็นบ้านอีกหลังของเราแต่เราไปแบบไปทำงานแล้วมันยังเป็นสภาพของคนเดินทางอันนี้ก็สามารถใช้สิทธิ์ย่อรวมได้นะครับผมหลักฐานมาจากไหนครับก็หลักฐานก็มาจากที่ ท่านบีมุสลิมอย่างที่พวกเราทราบใช่ไหมครับผมว่าท่านเป็นคนมักกะจริงๆเป็นคนมักกะแต่เมื่อท่านอพยพไปมะดีนะห์ท่านถือว่าท่านเป็นคนมะดีนะห์แล้วพอท่านกลับไปมักกะในช่วงทำฮัจญ์ท่านก็ทำการละหมาดย่อรวมอย่างที่พวกเราทราบกัน อีกตัวบทนึงอีกหลักฐานหนึ่งก็คือท่านอุสมานเนี่ยท่านถือว่าท่านเป็นเขยแต่งเข้ามาที่มะดีนะห์แล้วท่านก็ถือว่าก็ พออยู่ ต่อให้มันไม่ใช่บ้านท่านท่านก็ละหมาดเต็มเพราะท่านถือว่านั่นเป็นบ้านท่านแล้วเพราะฉะนั้นนี่ก็เป็นคำตอบโดยรวมนะครับผม หวังว่าจะชัดเจนอินชาอัลลอฮ์นะครับผมสรุปก็คือช่วงเดินทางย่อรวมได้แน่นอนส่วนถ้าถึงที่หมายแล้วก็ต้องดูว่าเรารู้สึกว่า สภาพของเราเนี่ยเราอยู่ตรงนั้นแบบคนเดินทางหรือเราอยู่ตรงนั้นแบบคนพื้นที่ถ้าอยู่ตรงนั้นแบบคนเดินทางก็ย่อรวมไปครับ วัลลอฮุตะอาลาอาลัมย้ำอีกครั้งหนึ่งนะครับทำในสิ่งที่เรามั่นใจว่าถูกต้องสิ่งที่ผมพูดเป็นความเห็นส่วนตัวของผม ก็แปลว่ามันก็เป็นสิ่งที่ผมรับผิดชอบในสิ่งที่ผมเชื่อมั่น ถ้าเราเชื่ออย่างอื่นห้ามตามผมย้ำนะครับผมถ้าเราเชื่อว่าอีกอย่างหนึ่งถูกเนี่ยห้ามตามใครก็ตามนะครับผมเราต้องทำในสิ่งที่เราเชื่อมั่นว่าถูกต้องครับ คุณก็ขิงจะสักกุมรอคารันมาก็วะอียากุมครับผมคุณนะสวัยนะครับรับชมจากทุ่งครูยินดีต้อนรับครับผม พี่น้องที่รักเดี๋ยวขอปรึกษานิดนึงนะครับเรา ฟิกเนี่ยเราพักแค่นี้ละ รวบรัดดีนะครับผมเพลินมาเป็นช่วงพักเที่ยงนะครับผม จริงๆแล้วตั้งใจว่าจะคุยต่อในส่วนของตัฟซีรนะครับผมแต่ว่าเวลามันก็ด้วยกับเวลานะครับผมก็ พี่น้อง ผู้เรียน สะดวกจะเรียนกันอยู่ไหมครับถ้าเกิดว่าพักบอกว่าขอเป็นพรุ่งนี้ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เราก็ค่อยคุยกันได้นะครับผมเอาผู้เรียนว่าแล้วกันนะครับผมมีเวลาสำหรับขอรับฟังคำตอบนะครับประมาณสัก1 นาทีครับผม พอพักกินน้ำเราไอนะครับ <coughs> โอเค สะดวกเรียนต่อบารักัลลอฮุฟีกุมครับถ้างั้นก็ได้หมดนะครับได้หมดถ้าสดชื่น งั้นเดี๋ยวพักนิดนึงนะครับผมถ้าท่านใดทานรับประทานอาหารได้ตามสบายนะครับแต่ว่าเราจะพักกันช่วงสั้นๆนะครับประมาณสัก 15-20 นาทีแล้วจะกลับมาพูดคุยกันต่อในส่วนของ ตัฟซีรนะครับอินชาอัลลอฮ์ครับผม أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من كل ذنب فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.